นี้ คืนนี้เราไปขอค้างคืนที่บ้านหลังนั้นกันเถอะ เมื่อมาถึงหน้าบ้าน หนูสามตัวก็ผลัดกันเคาะตู กรอกกรอก ขอค้างคืนหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทั้งมันก็ไม่มีใครขันตอบ มีใครขันตอบไหมสรุปเนี่ย มีใครขันตอบไหมคะ
ไม่มี
ดังนั้นพวกหนูจึงค่อยๆแง้มประตูดู ไม่มีใครอยู่ในห้องเลยมีไหมสรุปว่ามีไหมมีใครอยู่ในห้องไหม
ไม่มีครับ
เอบ้านของใครก็ไม่รู้ขอค้างสักคืนหนึ่ง โดยไม่บอกเจ้าของก็คงไม่ดีหรอกนะแต่หนูสามตัวก็เหนื่อยยังร้าเหลือเกิน ในขณะนั้นหนูสามตัวจึงขึ้นไปนอนบนเตียง สักครู่หนึ่งก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังอยู่ด้านนอก ก๊อกก๊อก ขอค้างคืนหนึ่งนะ เดี๋ยวบานประตูก็ค่อยๆแง้มออก กระต่ายสองตัวโผล่หน้าเข้ามาข้างใน เราเลยหลงทางจ้ะ หมอกลงหนามากพวกเราก็หลงทางจ้ะ ขอค้างสักคืนหนึ่งหน่อยจะได้ไหม เชิญเลยเชิญเข้ามา พวกเราก็หลงทางอยู่นี่แหละ ดังนั้นหมูสาม หมู หมูสามตัว กับกระต่ายสองตัว จึงนอนบนเตียงด้วยกัน สักครู่หนึ่ง ก็มีก็มีเสียงฝีเท้าดังอยู่ด้านนอก ก๊อกก๊อกขอค้างคืนหนึ่งนะ และบานประตูค่อยๆเปิดทางออก รักคืนสามตัว พรวดพราดเข้ามาข้างใน เราเลยหลงทาง พวกเราก็หลงทางจ้ะ ขอ ขอค้างสักคืนหนึ่ง ไม่เห็นเงาตัวอะไรอยู่แถวนี้ด้วย ขอค้างสักคืนหนึ่งจะได้ไหม เชิญเลยเชิญเข้ามา พวกเราก็หลงทางอยู่นี่แหละ ดังนั้น หนูสามตัว กับกระต่ายสองตัว และแรคคูนสามตัว จึงนอนบนเตียงด้วยกัน สักครู่หนึ่งก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนัก นะ ตึกตึกตึก คราวนี้ไม่มีเสียงก๊อกก๊อก ขอค้างคืนหนึ่งนะ มีแต่เสียงประตูดัง อียา แล้วก็มีตัวอะไรใหญ่ๆดำๆเข้าประตูมาจมูกฟุดฟิต ไปที่เตียง เจ้าตัวใหญ่ๆดำๆนั้นไปที่เตียงใครไม่รู้เริ่มตัวสั่นก็เลยตัวสั่นกันหมด ใครไม่รู้เริ่มร้องไห้กระซิกกระซิก ก็เลยร้องไห้กระซิกกระซิกกันหมดทันใดนั้น เจ้าตัวใหญ่ๆดำๆดึงผ้าห่มมาแล้วพูดว่า โห วันนี้เธอมีแขกมาเยอะจังเลยนะ สรุปว่า เงานี้มันคือตัวอะไรรู้ไหม เงาตัวเนี้ย
คุณลุงหมี
ลุงหมี ลุงหมีใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใช่หรือเปล่า ลุงหมีเอง ลุงหมีใจดีเจ้าของบ้านนั่นเอง ลุงหมีใจดีลุงหมีบอกว่าก็ ลุงหมีบอกว่าก็ ขอค้างคืนที่บ้านแบบนี้มาตลอด เอาละ เดี๋ยววันนี้ต้องกินอะไรร้อนๆสักหน่อย แต่พรุ่งนี้ค่อยนอนตามสบายนะ ว่าแล้วคุณลุงหมี ก็ตักสตูให้ พวกหนู แจกให้ทีละตัว ดังนั้น หนูสามตัว กับกระต่ายสองตัว และแรคคูนสามตัว จึงได้กินสตูอร่อยๆอิ่มหนำสำราญ จากนั้น จึงนอนบน จึงนอนกับลุงหมีบนเตียงนอนกับลุงหมีด้วยกันจากเช้าจนบ่าย จบ